สวัสดีครับคุณผู้หญิงพอดีว่าผมหลงทางแถวเนี้ยครับ อยากจะเอ้ยเฮ้ย โอ้โห อ่านได้สวัสดีครับคุณยายเอ้ยผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ไปก่อนเนอะ มาเร็ววิ่งตามมายายออกกำลังกายเร็ว เร็ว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  ออกกำลังกายเร็ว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 
Oh no!
เฮ้ย เฮ้ยยายผมไม่อยากต่อยผู้หญิง
Wow.
ผมไม่อยากต่อยผู้หญิง เฮ้ย ยายผมไม่อยากต่อยผู้หญิง มาดิ ยายเร็วยาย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 เร็ว แมววิทยุ ยายไปไหน เอารถมาคืน ไปไหนเอา ยายไปไหน ยายหนีผมไม่พ้นหรอก ยาย ผมมันเถื่อนสุดแล้วแถวเนี้ยไปหวานนะยาย เอ้ย ไป ให้ต่อ ไปกันต่อศพต่อไป ค่ะวันนี้จะมา เล่นเป็นฆาตกรต่อเนื่องแล้วกัน ไล่ฆ่าคนนะวันนี้ ก็วันนี้นะครับก็เราจะไล่หา เหยื่อนะวันนี้จะเล่นเป็นฆาตกรนะครับเป็นโจรเป็นโรคจิตนะที่จะคอยแบบว่า เจอคนปุ๊บเนี่ยจะหาทางฆ่าทันทีนะเหมือนแบบว่า ช่วงแบบไม่ได้รับยาแบบมันนานนะครับ มันก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งโอ้ยเจอหมู่บ้านแล้วแต่แถวนี้ไม่มีใครมาเดินเพ่นพ่านเลยนะ เฮ้ยเจอรถหนึ่งคัน โหนี่ออกล่าเหยื่อเลยเนี่ย เดี๋ยวจะได้รถคันนี้ อยากได้รถคันนี้ ขอบคุณครับลุง ผมมีปืนนะ ผมมีปืนนะผมมีปืนนะไปไป ไปไม่งั้นโดน โอ้รถโคตรเล้าเสียงรถโคตรเล้า ทำไมบีบแต่ทำไม ฮะบีบแต่ทำไม บีบแต่ทำไม บีบแต่ทำไม บีบแต่ทำไมไม่ชอบเว้ยเป็นคนขี้ตกใจง่ายอ้าวชิบหายแล้ว ตำรวจมา หนึ่งดาวกำลังจะหายไป หาแก๊งยิงเนี่ย
วันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่นักล่า อะไรนะพี่ผมจะพาทุกคนมาล่าสัตว์นะครับวันนี้
มึงคิดคำพูดไม่ออกเหรอ
เออพี่ต้องพูดไม่ออก มาครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาล่ากระต่ายกวาง วัวไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เฮ้ยไปหาแก๊งเม็กซิกันดีกว่า ดูนี่ดูนี่ เอ้าชิบหาย
พี่จะพาพวกผมติดดาวเลยไปละ พี่โบ๊ทติดดาวคนเดียวใช่ไหม
แล้วมันวิ่งเข้ามาหากูทำไมวะ
พี่อ่ะพี่มานี่เร็ว
เฮ้ยแล้วมันวิ
ผมก็ติดดาวเนี่ย่
งเข้ามาทำไมอ่ะ
เร็วพี่โบ๊ทเร็ว
เอ้ามาต่อยกูทำไมอ่ะ เดี๋ยวคุณต่อยผมทำไมเนี่ยเรื่องอะไร
อ้าวไอ้บิวหลุดพี่โบ๊ทมาก่อนเร็วพี่
เฮ้ย
กูออกเกม
เอา
รอแป๊บ เดี๋ยวตามไป
เออพี่โบ๊ทเร็วพี่โบ๊ทเร็ว
ไปเลยนนท์กูขึ้นแล้วกูขึ้นท้ายแล้ว
พี่จะเอาท่านี้จริง
แล้วกูติด2 ดาวอ่ะคิดดูดิ กูยิงได้ด้วยนนท์ถนัดด้วยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยไม่ก่อนแน่นสัตว์
โอ้ไม่แน่นก็หล่นตกรถไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วแกเป็นเหี้ยอะไรหันซ้ายขวา โอ้ยเหี้ยผมโดนติดสามดาวแล้วพี่โบ๊ท
โอ้ยโอ้ยกูล่วงรถกูล่วงรถ
ใช่เหรอ พี่โลตรงไหนผมเห็นพี่เกาะหลังแบบมั่นใจจัดเลยเนี่ย
กูโดนยิงอีกนัดหนึ่งกูตายแล้วเนาะ
พี่โดนดัก
เอื้อ
เรียบร้อยสวัสดีพี่
เฮียโดนชนกู
มึงเก็บปืนอะแค่นั้นแหละ
อืม
เชื่อกู
อืม จะเอาไงฮะ ผมก็ไม่ได้เก่งเลยตำรวจโง่ตำรวจโง่ เนี่ยพี่ดูคนในฮอล่วงลงมาหนึ่งตัว
เฮ้ย จอดรถดูเหตุการณ์หน่อยอุ้ยเฮียเรียบร้อย
เป็นไง
ผู้ร้ายโดนตำรวจฆ่า
เป็นไงพี่โอ้ตึงวะ
ไปจอดแถวบ้านเม็กซิโกหน่อยเดี๋ยวกูวอนแล้วเนี่ย
ได้ดิพี่ เราแก๊งเม็กซิกันบอยเราต้องขับฮาร์เลย์พี่
ไปเราไปหา พวกมันเดี๋ยว
ไป พี่นำเลยเย้ตึงตึง
มันจะ
จอดรถมาจอดรถเดี๋ยวเชิญอยู่ บอกว่ารถโอเครถสวัสดี
มองทำไมอ่ะ เออเดินวนด้วยไอ้เหี้ยกวนตีน
พี่ กูต้องขับรถไปรับพี่โบ๊ทอีกรอบหนึ่งโมง
สัตว์เอาไง
นี่เวิร์
ฮะ แค่ขู่แบบหนีเลยสัตว์
ไปพี่โบ๊ทหนีตำรวจเร็วพี่
ไอ้โดนแล้วมึงยิงทำไม
ธุรกิจแท็กซี่ตอนนี้
ว้าว
ว้า
รถนายสวยดีนะเนี่ยพ่อหนุ่มน้อย
ว เออสวยว่ะรถนายสวยอ่ะ
บ่นพี่อะไรนะ
เฮ้ ยเฮ้ยชนรถเราเรายิงนะ
เออ <laughs> เรายิงนายนะ ทำไมวะแถวนี้มัน
อุ้ยไอ้นนท์ดูคนใน market แตกตื่นกันใหญ่เลย
พี่ตำรวจตามหลังผมมาละเออพี่เข้า market กันต่อ
เฮ้ย ขอโทษขอโทษ
เยี่ยมชมเยี่ยมชม เอ้ยวิ่งไปไหนกันวะปอยปอยทั้งหลาย
มัน ก็มึงเอาปืนฟักออกมาขนาดไอ้เหี้ยนี่ใส่เสื้อปืนยังวิ่งเลย
ไปพี่โบ๊ท ตำรวจมาพี่ตำรวจก่อนอย่าเพิ่ง เออเนี่ย
ที่ชนบทมึงอ่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยชนบทปะล่ะ
เฮ้ยมันฟักปืน เฮ้ยมันให้อะไรวะ มันให้ดูอะไรวะ มึงให้กูดูอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูหาเพื่อนกูแป๊บนึง
ให้กูดูอะไรปอย
เมื่อกี้มึงให้กูดูอะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ยแค่พูดเฉยๆไอ้นนท์ใจเย็น เมื่อกี้ให้ดูอะไร
อ่ะพี่มันหมอบแล้ว
เออขู่เฉยๆขู่เฉยๆขู่เฉยๆวันหลังอย่ามองหน้านะเว้ยเห็นรถฮาร์เลย์สองคันเนี้ยเนี่ยมากับน้องคนเนี้ยเห็นรถสองคันนี้มึงรีบทำตัวแบบนี้เลยนะ
มันหมอบมาแล้วพี่ออกมาเร็ว
<laughs> ไปน้อง
ดีนะเพื่อนกูอีกคนนึงไม่มานี่มึงตายแล้ว
เฮ้ย
อ่า
ให้มึงเคลียร์พื้นที่แถวนี้ดิเราคุม ชนคนแก่กูวิ่งชนก่อนแป๊บนึงมีปัญหาอะไรปะ อ๋อใจเย็น โอเคแค่อยากจะกลับบ้านมันบอก
ไอ้บิวมึงเอามาจอดอีกคันนึงเนี่ยเฮีย
พี่คุยรู้เรื่องเลยเหรอ
เออฟังรู้เรื่อง
อย่างเท่เลย ไปพี่โบ๊ทเราไปหาเรื่องกันเดี๋ยว
อ่ะน้องหาคนที่มันยืนเก๊กๆหล่อๆเท่
ใส่หมวกก่อนพี่ใส่หมวกก่อนใส่หมวกใส่หมวกที่จอดอยู่นิ่งๆเนี่ยไปใส่หมวก ใช่ป่าวะหรือกูคิดไปเองไว้บิว เดี๋ยวดูว่าฮาร์เลย์เขาไม่ใส่หมวกป่ะพี่เราเป็นแก๊งบอยเขาไม่ใส่กัน เจอแล้วพี่
ๆเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งฟักปืนดิมึงฟักของมาก็ไม่มีใครกล้าเล่นดิ
ไม่ได้พักไม่ได้พัก เออเราต้องจอดรถแบบ
กูแค่มีมีด
เอ้ยมึงขับรถอะไรมาเนี่ยไม่เป็นเม็กซิกันบอยเลย
อ้าวเขามาใครกันเหรอ เอาเลยวะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยก่อนคุยก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอะไร อะไรฮะ
ไอ้นนท์มึงเอาปืนขู่มันก็วิ่งกันหมดเลยไอ้เหี้ยมึงอย่าใช้ของดิมึงใจเย็นดิ
ไอ้ โอ้พี่ ดูไอ้บิวดี
โอ้ โห
ไป
หรือพี่จะเอา
ไปกันเถอะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงพกกันมาอย่างงี้
บิว กูไปหาฮาร์เลย์มาครับ ไปเดี๋ยวกูพาไปหาฮาร์เลย์
นี่นี่นี่ ต้องถืออาวุธแก๊งอาวุธแก๊ง
เว้ยดูก่อนว่าเปิดท่าทางเดี๋ยวกูเล่นไอ้นี่ก่อนว่ามันโอเคกูปะเดินโยกเนี่ย
กูให้สองเลย
อะไรอะไร ทำไม
มึงจะมองแท่งไหน
มันบอกให้เรากลับบ้านวะกูไม่กลับเว้ย
บิวปะ มันต้องไปตรงกลางอ่ะไอบิวมันจะมีฮาร์เลย์จอดโค้ช
อ้าวไอ้เหี้ยก็ วิ่งไปวิ่ง
พาบิวไปเอาฮาร์เลย์ปะ
บิวไปเอาฮาร์เลย์บิว
แต่นำเลยพี่อย่าห้าว
นอน
เฮ้ยลายไฟสีดำไอบิวตึง
ใส่หมวกกดอะไรวะกดบีปะ
ไป ตัว ไม่น่าใช่
นี่กดนี่กดนี่ดูหนังนี่
ไปเถอะ
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> กดนี่กดนี่
อะไรนะ
เฮ้ยใจเย็นยิงเลยยิงไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยตำรวจมา
ไปยิงบิวคนเดียวมันไม่ได้ยิงเราพี่
เฮ้ยพี่แก๊งเหลืองแก๊งเหลืองแก๊งเหลือง
เฮ้ยแก๊งเหลืองแม่งเอาเรา
เฮ้ยแก๊งเหลือง
แก๊งเหลืองเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยปืนพกก็พอไอ้บิว
โอ้ผมเก็บหมดแล้วพี่ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะฟักยิงเลย
โอ้โหปืนพกพอเพื่อนปืนมันไม่ไหว
หนีหนีตำรวจก่อนหนีตำรวจก่อน หนีตำรวจก่อนแก๊งมันเยอะแก๊งมันเยอะ อุ้ยซาวมาว่ะ
Challenge start อะไรอ่ะ Kill on player โหตำรวจเต็มเลย
ทำไมมันขึ้นให้ผมฆ่าพี่โบ๊ทวะ
ขึ้นทำไมมันต้อง player เจอกันอย่าฆ่าเลย
เฮ้ยใครยางแตกอ่ะ
เฮ้ยยางใครแตกอ่ะ
ยางกูไอ้นนท์มึงยิงทำไมมาแล้วตำรวจอ่ะ
ผมไม่ได้ยิง
มานี่ตามมาตามมา
เฮ้ย What?
ตามผมมาตามผมมา
ยางหน้าแตกเหรอพี่
เดี๋ยวหนี <laughs> ยางหลังแตก
ก็ไม่แตก
มาซ้อนกูมาซ้อนกูมาซ้อนกู
ไม่แตก
ไปได้ไปได้
มาซ้อนมาซ้อน
ไปได้ไปได้ยางไม่แตกยางไม่แตก
ไปได้ไปได้
นำเลยนำเลยตามตามตามคนหนึ่ง ที่ตำรวจไม่ขับซิ่งมากอ๋อมัน
อย่าสู้อย่าสู้อย่าสู้หนีก่อน
ขับตามไปบิวเราต้องไปช่วยมันพี่เราต้องไปช่วยมันขวางตำรวจ
อุ้ย
เฮ้ยคุณตำรวจชนเพื่อนผม
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
โอ้คุณตำรวจทำอย่างนี้ เหี้ยบิวเงินมึงตกบริษัทกูเก็บ
มึงยืดเหรอไอสัตว์มึงยืดเหรอมึงยืดเหรอไอสัตว์ยิงเพื่อนกูแล้วมึงยืดเหรอ
300
มึงฆ่าตำรวจตายวะไอ้นนท์
เดี๋ยวรอก่อนพี่รอไอ้บิวก่อนเดี๋ยวเราให้เราพบแก๊งก่อนทะเลอะ
มาแล้วมาแล้ว มันเดินชาร์จเฉย เอามีคนขโมยรถกูไง
<laughs> มันกล้าเดินชาร์จเราวะ
ไปหาคันใหม่
กูมีลูกซองนี
เฮ้ยนี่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 รถสี่ล้อดิ
่ เราไปคันเดียวกันดีกว่า
แล้วรถมันก็ต้องสี่ล้อป่ะพี่เออ
เฮ้ยนี่ไงพี่แก๊งพี่แก๊งแก๊งเอาเลยเอาเอาเอา
เฮ้ยบอลหลัง
เอาโอ้โหแก๊งใหญ่
อุ้ยมันจ่อหัวยิงกู
ปืนพกพอปืนพกพอไอ้บิว
ล้างแค้นแทนกูด้วย
Nice.
กูแตก
ตั้งหลักตั้งหลัก
กลับมาไอ้จัดกลับ
ต้องตั้งหลักก่อนต้องตั้งหลักก่อนปั๊มเลือด แตก
พวกเหี้ยมึงยิงน้องกูเหรอ โอ้ไม่งเยอะจัด
เฮียกูโชว์ตึงอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
พี่ตำรวจไม่ยุ่งเหรอรอบเนี้ย
ใช่ใช่ตำรวจไปอยู่เราเป็นแก๊งไง ที่ลูกกระสุนหมดไอ้สัตว์
ขออนุญาตปั๊มเลือดก่อน ตำรวจยุ่งกับใครวะน่ะ
เฮ้ยหลังตัวหลังตัว
ไหนไหนไหน
แต่ตัวท้ายแล้วไอ้บิว มันจะไปยิงมึงอ่ะ
เฮ้ย
ยิงเพื่อนกูเหรอไอ้เป็ด
มันยาวกูสวยเพื่อน
มา เพื่อนกูเหรอไอ้บิว ปืนพกไม่ไหว
อุ้ยกูโดนใครไม่รู้จริงข้างหลัง
ใช่เหรอ
อืม
ป่ะพี่แก๊งฮาร์เลย์บอยเรา
เฮ้ย มันโดนเราฆ่าเรียบเลยเหรอวะ
รออะไรอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแก๊งแล้ว
เอาบ้าเอาบ้า
เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว
ฆ่าหมดผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
อย่า อย่ากาดอย่ากาดยิงแบบ semi เอาอะอย่ากาดอย่ากาด
กูไม่ไหวแล้วกูต้องเล่นลูก
อ้าวแล้วมึงมาอยู่ใกล้กูทำไมเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
ขวาเข้าขวาเข้า
โอ้ตัว พี่โบ๊ทยิงผมไปหนึ่งตัวแล้ว
โอ้ยข้างหลังกูว่ะบิว
เฮ้ยเราต้องเล่นแบบแก๊งเตอร์ป่ะปืนพกอะ
นี่นี่ นี่เราอยู่ในถิ่นมันนะเว้ย
ใช่
เล่นแบบแก๊งเตอร์ดีกว่าพี่
เออ ได้กูเล่นลูกโม่
กูซ้ำศพก่อน ไม่ยอมตายทีเหี้ย
นี่ปืนแก๊งเตอร์
เฮ้ยเฮียแก๊งเตอร์ตรงไหนวะน่ะ
ไม่ยอมตาย
หลังตัวนึง
ไอ้บิวเอาปืนดีๆมาเล่น
อุ้ย มันเดินเก็บกระสุนได้นะถ้าใครไม่มีกระสุนนะ
โดนเก็บตัวอะไร
อุ้ยกดผิด
เอาไอ้เหี้ย
กดผิดกดผิด
โดน มันโดนท่าเดิมกับที่กูทำมันเลย
ไอ้เหี้ยกดผิด โดนปืนตบไอ้เหี้ยโทษนะ ดูปืนผมสีชมพูเท่ป่ะพี่
เดี๋ยว พี่ โบ๊ท
เฮ้ยมันด่าทำไมวะ
โอ้ปืน
บิวแถวนี้ถิ่นเรากันไปแล้ววะ
เออเรายึดถิ่นแม่ง
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันสปอนมาอีกพี่เดี๋ยวมันสปอนมาอีก
รอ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 
ไม่งกล้ามายิงฮาร์เลย์
เฮ้ยมันขึ้นเช็คถูกแสดงว่าเรายึดเขตได้อะ
แล้วขึ้นเลยนะ
มาแล้วเพื่อนกูเรียกมาให้แล้ว
มันขึ้นเช็คถูกอะมา
กูเรียกมาให้แล้ว
ปืนพกนะปืนพกนะ พวกกูก็มากันแบบแก๊งแก๊งโอ้มากันแบบ แก๊งแก๊ง
โอ้ยโอ้ยตรงไหนยิงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ยตำรวจมาเฉยยังงง
เฮ้ยเฮียมันไม่เล่นปืนกลเหมือนเราเลยสัตว์ เฮ้ยเฮียแม่งกาดใส่กู ไอ้บิวมันไม่ได้เล่นปืนธรรมดาใส่เรา
เราไม่สนที่เราปืนธรรมดาเราแก๊งเตอร์ของจริงพี่ ผู้หญิงกูว่ายิงหมด
ไอ้เฮียผู้หญิง
มึงดูแก๊สลิง เป็นรอย ตำรวจล่อหัวกู
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนพี่โบทยิงจะตายอ่ะ
เฮ้ยหนีหนีหนีเข้ามาในบ้านก่อนน้อง
เวลาไปเบล ไม่ผมไม่ได้ติดไง
นี่กูถืออูซี่ลายกัญชาด้วย
ช่วยบัวก่อนช่วยบัว
ตึงป่ะไอ้นนท์ อูซี่ลายกัญชา
ที่ตำรวจเยอะจัด
ไอ้นนท์ใจเย็น
ที่ผมบอกพี่อ่ะตำรวจออนไลน์มันจะเยอะกว่า2 เท่าอ่ะพี่
บิว
เอ้า
<laughs> มึงปีนรถมันอ่ะ
เฉย กูยืนบนหลังคารถแม่งไม่ยิงกูเลย
โหดจัดตำรวจที่เนี่ยเขามีแบบเขตสีแดงอยู่แล้วมึงเข้าไปอ่ะเขามีพื้นที่อันตรายอยู่แล้วมึงไปยืนบนรถเขามันท้าทายอำนาจนะเว้ย
ตำรวจไม่ ผมบอกแล้ว
ใช่เหรอ
ปะ
เออ
เอ้ยเราไปทำคอนเทนต์นอกเมืองกันบ้างเดี๋ยวป่ะพี่เราอยู่แต่ในเมืองเดียวไปนอกเมืองบ้างไหม
ไม่รู้ไม่รู้ดิ
มันยิงใครกันมั้ง
มันยิงผู้หญิงอ่ะ โอ้ยยิงกูทำไมอ่ะ
ผู้หญิงทำอะไรผิด เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชาย ขอมาซื้ออาวุธมีดหน่อยครับ
เฮ้ยอย่าบีบผมอย่าบีบผมคุณตำรวจ
ข้างนอกมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันยิงกูทำไมอ่ะ
เอ้ยคุณตำรวจ
ของแพงครับคุณตำรวจ2,000เลย แล้วก็สนับมือ
พี่ผมบริสุทธิ์ครับ มีกระเป๋าในไอ้ยมียาในกระเป๋าแค่2 เม็ดเอง
สนับมือ 7,000ไอ้เหี้ย
สะสมไม่ครบ100อ่ะ เนี่ยในห้องน้ำอ่ะ เห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย รถเลย
เออได้
มีอะไรกินไหมเนี่ยต้องตี ขอดูหีมีอะไรเอ้ยไม่คว้าปืนโอ้ยโดนตบพี่พี่พี่
เฮ้ยเอามือเปล่า
พี่
กระทืบผู้หญิง
หยอกหยอก
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยใจเย็น
ผิดคน
เฮ้ยใจเย็น
ไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวเกม
แล้วมันฟักปืนทำไมอ่ะ
แข่งแม่ง
มันห้าวพี่
ไม่รู้อยู่ๆมันก็ควักปืนเฉยเลย
เรามาห้าวในร้านมัน
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ท่าทางมึงไม่เป็นมิตรเปล่า
อีเจที่มันเอาอยู่แล้วร้านเนี้ย
ใช่เหรอเคยมาแล้วเหรอ
โดนบ่อยแล้วอีเจร้านเนี้ย
เฮ้ย
มันมีพวกด้วย
30,000กูซื้อร้านเหล้าตัวนี้เลยไหมกูซื้อ
เฮ้ยรถกระโดดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยของจริงว่า
มีปล้นแบงค์ขอปล้นแบงค์เลยสามคนไหว
คุณวิว ไป ไปปล้น
ปล้นแบงก์เหรอปล้นแบงก์ออนไลน์ปล้นได้ปะผมไม่รู้อะ
เฮ้ย
ได้ก็
รถ พี่รถ
ครับ
คันนี้ดีกว่าพี่ คันหลังเราดีกว่าพี่จริงเรามันแก๊งเตอร์ไงถ้าแก๊งเตอร์มันต้องแบบนี้ วิวรอแป๊บนึง
ใช่
จริงพี่เย้ก็ตึง
ไม่ติดดาวได้ไงวะเนี่ย
เราจะมีลูกน้องเหรอ
ว้า
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันบั๊กพี่เมื่อกี้
ยกล้อเฉย
น่าอยู่เลย
เดี๋ยวยิงป้ายให้ดู นี่แม่นด้วย นี่เราฆ่าตำรวจตายเหรอเนี่ย
ไปพี่ขึ้น ไปพี่เรายังได้อยู่ขอบคุณ เป็นสูตรโอ๊ย มีโผล่กันมาจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไม่ยอมวันนี้กูไม่ยอม
Dans l'ombre des ancêtres, des murmures s'élèvent, secrets oubliés parmi les pierres de la terre. Une histoire ancienne gravée dans le destin, l'appel du vent nous guide vers demain. Légende mystérieuse résonne dans la nuit.
เดี๋ยวพี่ผมว่าคันนี้ดีคันนี้ดี
ไปดิ
เร็วจริงที่จริงวันนี้ได้คอนเทนต์อย่างมันเลยเนี่ย
ไปทางไหนขึ้นเขา
ทางนี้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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กูก็โดนเหมือนกันเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
L'histoire résonne dans la nuit, avec la force
มาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ยข้างหน้าก็มีตำรวจ
อุ้ยเหี้ยคันนี้แรงนะ สวยวิว
อุ้ยอุ้ยตาย
โอ้
กูมาช่วยหน่อย
ได้เราต้องไปช่วยพี่ก่อน
เจอมาในป่า <laughs> กูเจอมาจากในป่า <laughs> ไปช่วยไอ้บิวกันเร็ว
เดินมาจากในป่าแล้วฟักมาจากไกลเลย
กูยิงไหม
บิวเหี้ยเพื่อนรักมาแล้ว
บอกของป่า
กูหนีตำรวจ
เหี้ยบิวผมเชนเลย
มาฝาก นายเลิกจ้างนะ ถ้าไม่ตายสักทีจะเป็นชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์
อะไรนะพี่
นายจ้างมาฆ่าเอารถผู้หญิงคนนี้อ่ะ เฮ้ยเอารถตู้ไปรับไอ้บิว
ตายแล้วพี่
เออ ไป ไอ้เหี้ยตายสักทีถ่ายรูปยัง
ตายแล้วเรียบร้อยพี่โรงงานแล้วติดแล้วสองดาวพี่ไม่ต้องกลัวรถเราลอยเนี่ยเห็นไหมรถเราเหลือๆรถเราเหลือๆพี่ผมบอกเลย
โอเค นี่ไง
รถเราเหลือๆพี่ดู
<laughs>
เทือนน้ำเทือนบกพันเนี่ย
ไปช่วยไอ้บิวก่อน
พี่
ฮะ
มีคนตกปลา
กูยิงไง ไอ้เหี้ย แย่งกูด้วย แล้วเขาผิดอะไรอ่ะรอเลยน้องหาป้อมรอเลย เอาสัก5 ดาวรอบเนี้ย 6 ดาวเลย
โอ้โหในที่สุดก็ขับ
6 ดาวเลยใช่ปะ
เฮ้ยสวัสดีพี่ชาย
โอ้โห
มาดีเลย
sorry sorry พี่
ไม่มีของต้อนรับเลย
หาอพาร์ตเมนต์ดีๆอยู่เลย
โอ้โหพี่โบ๊ท
ฮะ
ทำไมทำไมพี่โบ๊ทขับรถแบบนี้วะ
มึงเห็นกูขับไหมเนี่ยกูถือปืนอยู่เนี่ยน้อง
เอ๊ะ วิวเอาตีนมาให้มึงแล้วเดินไม่ดูทางไอ้โง่ เอ้ยคันนี้นั่งสี่ได้กระบะคันนี้นั่งสี่ได้ ไอ้เหี้ยกูติดตีนเหมือนกัน
คันไหนนั่งสี่
มาแล้วพี่ผมเนี่ยคันเนี้ยมาแล้ว กูเราไปเฮ้ยเหี้ยต้นไม้โง่
ตำรวจเล่นพี่โบ๊ทวะ
ยิงหมดใครขวาง
ขึ้นมาเลยเพื่อน กระบะซิ่งเร็ว
ขึ้นไม่ได้อะ ไอ้เหี้ยรถ
เฮ้ยคันหลังเลยเพื่อนคันหลังเลยสี่คนในบิวคันหลังสี่
อืม
เฮ้ยมึงเลิกทำร้ายเพื่อนกูทีดิไอ้โง่
ไปบิว
มันนั่งไงวะ
ป้า
เฮ้ย
เออ
กูจะรู้
ติดบักติดบักเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันนั่งไม่ได้
บอสไปพี่บอสไป กดคิวกดคิว ขับไปยาพี่ว้า
เอาแม่งดิเอาแม่งดิไอ้เหี้ยนี่อุ้ย
แหมไอ้เหี้ยตำรวจแม่งยิงจ่อหน้ากูเลยแบบ ที่ตำรวจเกมนี้แม่งหลายรอบอะ
กูไม่รับกูไม่รับ จะหาที่ตั้งป้อมดีๆเลยน้อง
เลย
จากยอดเขาหิมาลัย ส่งลงไปยันนนทบุรี
ตำรวจโง่ ตำรวจโง่เอาระเบิดไปกิน
ต้องเอาสไนส่องริมมันนะเว้ย
ได้ไงเนี่ยกูยังไม่ได้ทำที่เนี่ย โบทใต้ตีนพี่เยอะ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ใต้ตีนพี่อะ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่หัวก็สุยอย่างเงี้ย มาอย่างเท่ชนกระบะกู
มีฮอมีฮอ
นะเดี๋ยวกูขับเอง
มีฮอมีฮอ มีฮอผมขับเป็น โอเคเพื่อนเจอกันเพื่อน
ครับ
ไปสนามบินไหมพี่
ไปหาพื้นที่กระชับมิตรไปไหนนะ
ไปหาเครื่องบินแบบ
ไอ้นนท์
ไปหาเครื่องบินขับก่อนไหม เจอกันพี่ ผมขออะไรทีได้ไหมพี่พี่ชายสุดเลย